ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับ วันนี้ผมจะพามาชิมขนมจีบนะครับ ขนมจีบโกนง หรือว่าเป็นจริงๆเขาขายก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวโกนงครับ เจ้านี้ดังมากเลยครับ ลูกค้าดูรถเขาจอดครับเต็มตลอดก๋วยเตี๋ยวโกนงนี่เขามีขนมจีบ ขนมจีบเขาอร่อยจริงๆ ผมยอมรับผมไปกินมาหลายที่แล้วครับ สู้เจ้าของโกนงไม่ได้สักเจ้าครับ อร่อยแถแถมไม่พอถูก แล้วก็ได้เยอะครับ อร่อยครับก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อยครับ แต่ผมเพิ่งกินข้าวมา ก็เลยจะมาซื้อขนมจีบอย่างเดียวครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ ทางที่เราไปทางนู้นกับเมื่อกี้ก็คือจะไปอำเภอพานนะครับ แล้วก็จะไปจังหวัดพะเยานะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมพาไปไปดู นี่อยู่แถวอยู่แถวแม่ลาวนะครับ ถ้าไปนี่ก็อำเภอพานก็ไปจังหวัดพะเยาครับ ออกจากเชียงรายมาแล้วนะครับ นี่ครับก๋วยเตี๋ยวเอ่อโกนงนะครับ ขนมจีบโกนงเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ขนมจีบกลับบ้านสองสามสิบ
สามสิบสองชุด
ครับ สิบสิบลูกสามสิบบาท แป๊บเดียวเสร็จได้เลย <laughs> สั่งปุ๊บได้ปั๊บจ่ายนู่นนะ ครับผมนำมาแล้วครับ ขนมจีบสองชุดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูในรถนะครับ ครับได้มาแล้วครับ ขนมจีบโกนงนะครับ ถุงสามสิบบาทร้อนๆเลยครับ ลูกลูกโตนะครับ เนี่ย ลูกหนึ่งเดี๋ยวผมให้ดู เขาขายถูกแล้วอร่อยจริง ผมไปกินถึงเยาวราชมายัง ผมว่าโกนงเนี่ยอร่อยกว่า ครับ ถุงละสามสามสิบบาทได้สิบลูกก็ลูกละสามบาทนะเขามีน้ำจิ้มให้นะครับ มีซอสเปรี้ยวกับกระเทียมให้ มีผักสดๆกับพริกให้ด้วยครับ ถุงละสามสิบบาทก๋วยเตี๋ยวหมูเขาก็อร่อยนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูโกนงนี่อร่อยครับ เดี๋ยวนี่ครับผมชิมให้ดูอันหนึ่งยังไม่ได้ใส่น้ำจิ้มนะครับนี่อืมอร่อยครับเขามีพริกให้ ถ้าผมผ่านมาผมต้องซื้อครับเจ้านี้อร่อยจริงแป้งเขาจะนุ่มอืมพริกให้ ผักให้อร่อยอร่อยจริงอ่ะนุ่มดี ชุดละสามสิบบาทครับ ครับ พอซื้อกินครับอร่อยครับ ขนมจีบโกนงนะครับแถว อำเภอแม่ลาวนะครับจังหวัดเชียงรายอร่อยจริงครับใครผ่านไปผ่านมาลองแวะชิมนะครับ เดี๋ยวผมจะ กด แผนที่ทางไลน์ไว้แชร์ให้ดูด้วยนะครับว่าร้านอยู่ตรงไหนนะครับของจังหวัดเชียงรายครับ อร่อยจริงครับ ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยโอเคนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับพามาชิมขนมจีบโกนงครับ เดี๋ยวนะครับมันอร่อยจนหยุดไม่ได้ครับเดี๋ยวผมขอเติมเติมนี่ให้ดูเลยอร่อยจริง ซอส ครับซอสเปรี้ยวนะครับซอสของเขานะครับ ใส่ซอสเข้าไป ใส่กระเทียมเข้าไป ครับ ซอสมันจะออกเปรี้ยวๆหน่อย นุ่มจริงๆครับอร่อยมากเลย อือหือ แล้วเขามีผักให้ ผักชีต้นหอมผักสลัดนะครับ กินสดๆเลย อร่อยดีครับอร่อยจริงๆ โอเคนะครับพาเที่ยวครับวันนี้ครับ